สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มเลเวล100กันเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถอัพเซียนกันได้แล้วซึ่งเราก็ทำการลงคลิปวิธีการอัพเซียนไปแล้วนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปดูกันแล้วเนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับทักมาถามกันว่าพี่ครับแล้ว เข้าใจระบบเซียนแล้วแต่ประเด็นเลยก็คือ ไม่มีเหรียญยุทธภพในการอัปเกรดซึ่งมันใช้เหรียญยุทธภพเยอะมากๆนะครับในการที่จะอัปเกรดตัวของค่าเซียนซึ่งอย่างผมเนี่ยก็คือค่าเซียนของผมเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงมากแล้วอัพทีนึงเนี่ยทีละ1,800,000เหรียญยุทธภพเลย โอ้โหบอกเลยว่าคิดหนักเลยทีเดียวแล้วเราจะหาจากไหนเยอะๆนะครับเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆไปดูเทคนิคการหาเหรียญยุทธภพกันแบบง่ายๆไม่ยากบอกเลยว่าวันวันหนึ่งสามารถหาได้หลักล้านเลยนะผมถ้าใครอยากรู้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ดีๆในการเล่นเกมมือถือบน PC วันนี้พี่เรเดนขอนำเสนอ partner ที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมมือถือ Emulator จำลองที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC LD Player ครับหากคุณสนใจอยากจะรับประสบการณ์ดีๆบน PC ของคุณวันนี้สามารถโหลดได้เลยที่ ldplayer.net หรือ description ของพี่เรเดนทุกวิดีโอนะครับผม มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมงมีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือนเติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะมีปัญหาหรือจะมีโปรไหนก็ไม่ต้องกังวลเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สำหรับเคล็ดลับนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเหรียญยุทธภพที่เรากำลัง จะหามาใช้เนี่ยหาได้จากไหนบ้าง หลักๆเลยโดยพื้นฐานเลยก็คือก็จะมาจากการที่เราตั้งร้านค้าใช่ไหมแลกเปลี่ยนเป็นตัวของร้านด้วยเหรียญยุทธภพซึ่งหลายๆคนก็คงบอกว่าเฮ้ยพี่ครับใช่ผมไปนั่งตั้งร้านเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องนั่งตั้งคำถามว่าแล้วเราจะขายอะไรใช่ไหมซึ่งเราก็ทำการลงคลิปแล้วแต่ว่านั้นเนี่ยเป็นเพียงวิธีทางลัดในเกมเฉยๆซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะสอนวิธีทางตรงครับแบบตรงจ๋าๆเลยโดยที่ไม่ได้ใช้วิธีการปั๊ม ID หรือวิธีการไปสร้างตัวใหม่อย่างที่หลายๆคนเคยไปศึกษามาแต่อย่างใดอันนี้คือวิธีแบบ เบสิกเลยก็คือแบบปกติมากๆเลยใช่แล้วครับมันคือวิธีพื้นฐานเลยก็คือการขายของนั่นเองครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราได้ของมานะไม่ว่าจะเป็นของนู่นของนี่ของนั่นนะครับเราสามารถที่จะขายมันได้ครับซึ่งของที่เราขายเนี่ยก็จะได้รับเป็นตัวของเหรียญยุทธภพนะครับตัวอย่างเป็นต้นซึ่งของต่างๆเนี่ยก็จะมีราคา มากน้อยไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับสีขึ้นอยู่กับเกรดขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะขายมันได้เรื่อยๆแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการขายพวกนี้นะครับให้ได้ในประสิทธิภาพที่มากยิ่งขึ้นสำหรับวิธีจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผมสำหรับในส่วนแรกนะครับก็คือ จุดที่เอาไว้ฟาร์มนั่นเอง เพื่อนๆที่ได้เห็นวิดีโอที่ผมกำลังทำการจัดการ monster ตัวนี้อยู่เนี่ย บางคนเนี่ยเห็นปุ๊บถึงกับร้องอ๋อเลยทันที อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วคือเห็นปุ๊บคือกระจ่างชัดเลย สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ จุดจุดนี้นะครับเราจะเรียกว่าจุด spawn มอนพิเศษนั่นเอง ซึ่งเพื่อนอาจจะงงว่าจุด spawn มอนพิเศษคืออะไรนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูดีนะครับ จะเห็นเลยว่าจุด spawn มอนตรงนี้นะครับจะผิดปกติกว่าจุดอื่นนิดหน่อยตรงที่ว่า จุดที่เรากำลังฟาร์มอยู่นะครับเป็นจุดที่เรียกว่า มี monster elite เยอะกว่าปกติ มากๆอ่ะเดี๋ยวผมทำการหยุดตีให้ดู เพื่อจะเห็นเลยว่า monster elite นะครับ ล้อมตัวเราเพียบเลย monster elite คืออะไรครับ monster elite ก็คือมอนที่มีวงเล็บอยู่ด้านหลังนะครับหรือก็คือ monster ตัวใหญ่นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีของที่ตกนะครับเยอะกว่าปกติมากๆหลายๆคนที่เคยเข้า map ซ่อนเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้ดีตั้งแต่ map ช่วงแรกๆใช่ไหมเวลาเราเข้า map ซ่อนเนี่ยจะเจอ monster elite แต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ อันนี้คือมันเยอะมากเลยครับก็คือแบบว่า 6-7 ตัวครับเยอะล้อมตัวเราเลย ซึ่งทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ในเมื่อมี monster elite เยอะขนาดนี้ ดังนั้นของที่ได้นะครับ ก็จะ drop เข้าตัวเราเร็วมากๆเลยครับจะเห็นเลยว่าแป๊บๆเนี่ยคือตีปุ๊บของตกรัวๆ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการฟาร์มมอนปกติที่เป็นตัวชื่อขาวหรือแบบว่ามอนชื่อธรรมดาบางทีตีไปเนี่ยของไม่ตกสักชิ้นเห็นป่ะเนี่ยตีมอนชื่อขาวของไม่ตกสักชิ้นเลย แต่พอเป็นพวกตัวมีชื่อเนี่ยหรือตัว elite เนี่ยมันจะได้ของเยอะมากๆเลยครับ แล้วจุดอย่างนี้ดียังไงครับ ใช่เลยครับ ของมันก็เต็มเร็วมากนั่นเองครับคุณเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยคือกระเป๋าผมเต็มแล้วแล้วเราก็ได้เงินอย่างรวดเร็วเลย ดังนั้นนะครับ วิธีแรกเลยในการที่จะหาเงินเหรียญยุทธภพไวๆนะก็คือ จุดพิเศษสำหรับเกิด elite นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะครับพี่เรนจะพาเพื่อนๆไปดูจุด elite ตั้งแต่ช่วงเลเวล100เป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงประมาณเลเวล120 เลยอาจจะมีแถมช่วงแรกๆให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้เลยว่าแต่ละจุดเนี่ยมันดียังไงนะครับ แล้วก็มีกี่ตัวนะครับ แล้วก็สามารถฟาร์มตรงไหนได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม map แรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวป่าแดนใต้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาผ่านตากันมาอย่างดีนะครับ อันนี้จะเป็น map ซ่อนนะครับ ซึ่ง เราจะเริ่มกันด้วย map ธรรมดาก่อน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เคยมาฟาร์มกันอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นตัวหมาป่านะครับ ตัวของเสือที่จะมีจุดประมาณที่ผมบอกเลยคือมี monster ที่แบบ เป็น elite ล้วนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หุบเขาเสือซ่อนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของตัวแมงมุมนะครับ แล้วก็มีอีกหลายจุดเลยที่ในแบบนี้นะที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมากัน แต่ว่า map ซ่อนเนี่ยมันจะเป็นมอน elite ล้วนเลย ซึ่งเหมาะกับการ ที่จะฟาร์มเงินมากๆเนี่ยคุณก็ดูพิกัดตามที่ผมลงรูปได้เลย ซึ่งก็จะมีหลายตัวเลยครับมอน100ก็มีนะบางคนเนี่ยแบบว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ map ไอ้วังเย็นนะครับ ในนี้ก็คือฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่า map ที่ผมลงให้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเลเวลไม่ค่อยไวนะครับ จะเหมาะกับการสำหรับ หาเงินล้วนๆมากกว่า ซึ่งใครที่ต้องการหวังว่าจะแบบได้ที่เวลอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องคิดเลยว่าแบบ จะเวลแรงนะที่นี้ก็คือแบบแค่พอใช้งานได้ นิดหน่อยนะครับผมได้ EP พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากกว่าแบบจุด spot หลักๆนะครับก็จะมีแบบจุด elite ล้วนในเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะมีแบบ ตัวของนางน้ำแข็งนะครับ5ตัวซึ่งใน map ปกติเนี่ยคือมีลูกน้องเต็มไปหมดเลยแต่ว่านี้เป็น ในส่วนของตัวที่รับอู่หลงซ่อนนะครับซึ่งก็จะมีมอนแบบเซียนเหมือนกันนะครับ ที่ผมเนี่ยก็มีแวะมาลองตีดูบ้างว่าเนี่ยเป็นยังไงได้ของเยอะไหมที่นี่ก็ได้ของเยอะนะแต่ว่าผมลอง มา test ดูแล้วก็คือเลเวลได้น้อยนะครับแต่ว่าเรื่องของของเนี่ยเต็มเอียดเลยแล้วก็ในส่วนของตัวผีหน้าเขียวตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยก็คือจะติดใกล้ๆกับบอสดังนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะครับเอาล่ะเรามาดูแบ่งยอดฮิตกันดีกว่าครับโอ้โหเปิดมาถึงก็เจอศพกันเลยทีเดียวนะครับอย่างวังเย็นทะเลเหนือชั้น3นะครับจุดนี้ ยอดฮิตอยู่แล้วผมเลเวลไวนะครับแล้วก็เงินเยอะนะครับจุดที่เป็นจุดพิเศษเฉพาะของช่วงเลเวล91ถึง100นะครับซึ่งจะมีองครักษ์วังเย็นนะครับที่สุดแสนจะเก่งให้เราได้ฟาร์มกันนี่อะไรวะเนี่ยตีพวกเดียวกันเองเลยหัวแดงแจ๋เลยอ่ะไปดูสักแนวอื่นหน่อยแล้วกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดพิเศษครับที่มีตัว elite ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับประมาณ 7-8 ตัวเลยทีเดียวเป็นจุดที่เรียกว่าได้ทั้งเวลนะครับแล้วก็ได้ทั้งตัวของ EXP จำนวนมากด้วยแล้วก็ได้ของเยอะด้วยนะครับผมเอาละมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างนะครับทำไมคนถึงไม่ค่อยฟาร์มหาเงินครับเพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือมันตายครับเพราะ map ซ่อนแล้ว map อันตรายค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับคนก็เลยมาแอบอยู่ map ปลอดภัยกันค่อนข้างเยอะนะครับเอาละไปดูกันต่อเลยในส่วนของตัวป่าแดนใต้ชั้นที่2นะครับจุดนี้ก็จุดหลักอยู่แล้วนะครับหลายๆคนเคยฟาร์มมันอยู่นะครับอย่างตัวผีหน้าเขียวจุดซ้ายบนนะครับ monster ตัวใหญ่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับพร้อมตัวลูกน้องจำนวนมากได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้ทั้งเลเวลครับเป็นจุดหลักเลยที่คนแย่งกันฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับแต่จุดนี้โล่งๆนะเพราะว่ากลางคืนแล้วนะครับอันตรายตายนะครับ ส่วนต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของตัวกบยักษ์นะครับที่คนชอบมาฟาร์มเช่นเดียวกันครับจุดนี้ก็มีกบยักษ์ประมาณ5ตัวนะครับแล้วก็ได้ตัวเล็กๆค่อนข้างเยอะนะครับ EXP แน่นๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะหาที่เวลนะครับมาได้เลยแล้วก็จุดยอดฮิตอีกหนึ่งจุดนะครับอย่างตัวของนักรบหญิงกินคนนะครับที่เรียกว่า เต็มทุกเซิร์ฟนะครับจุดนี้ก็เป็น elite ตัวใหญ่ค่อนข้างเยอะมากนะครับพร้อมกับลูกน้องเช่นเดียวกัน เวลแรงนะครับแล้วก็เงินดีเรียกว่าแย่งที่กันทั้งวันทั้งคืนนะครับต่อไปนะจะเป็นจุดลับนะครับใน map ป่าแดนใต้2นะครับที่หลายๆคนไม่รู้มาก่อนนะผมบอกเลยว่าจุดนี้โคตรเด็ดเลยครับจุดหมาป่าหิวเลือดหิวนะครับที่มีประมาณ 6-7 ตัวเลยนะครับ เลเวลอาจจะไม่แรงมากนะครับแต่ว่าเงินเยอะมากแล้วก็ตัวของลิงเนี่ยก็มีคน มาฟาร์มเช่นเดียวกันนะครับจุดนี้ก็ลิงอาจจะน้อยกว่าหมาหน่อยนะประมาณ5ตัวแต่ว่าก็มีลูกน้องค่อนข้างเยอะเวลจะแรงกว่าหมานิดนึงคนก็เลยมาเวลที่นี่กันมากกว่าไปหาเงินที่หมานะครับ เอาล่ะไปดูในส่วนของตัว map ลับต่อไปกันนะครับอย่างตัวป่าแดนใต้ ชั้นที่3นะครับจุดทางขวาจุดนี้นี่คือถ้าใครไม่เคยมาก่อนเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าจุดนี้เนี่ยเป็น elite ที่เยอะมากๆนะครับมัน spawn ไวนะครับแล้วก็ เป็นตัว elite ขนาดใหญ่ประมาณ 6-7 ตัวเลยเป็นตัวของ ยักษ์ภูเขานะครับซึ่งจุดนี้นี่บอกเลยว่า เต็มตลอดนะครับทุกแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอดภัยหรือ อันตรายนะครับของตกรัวๆนะครับของส่งของเซียนมาเต็มไปหมดเลยนะ เอาล่ะกลับมาที่ในส่วนของตัว map หุบเขาเสือกันบ้างนะครับในส่วนของหุบเขาเสือชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีแค่จุดเดียวนะครับก็คือจะเป็นตัวของกวางนั่นเองครับซึ่งใครที่เคยแวะผ่านมาหรือไปดูในวิดีโอที่เวลเนี่ยก็จะเห็นจุดนี้อยู่แล้วเนาะกวางค่อนข้างเยอะครับต่อไปจะเป็นในส่วนตัวหุบเขาเสือชั้นที่2นะครับจุดนี้ก็จะมีจุดเดียวเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เสือนั่นเองนะผมซึ่งเสือเนี่ยก็จะมี ตัว elite เกิดค่อนข้างเยอะครับจุดนี้นี่คือพญาอุยนี่อยู่ทั้งวันอยู่ทุกคลิปนะครับมาอัดกี่ทีก็อยู่ตลอดต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนตัว หุบเขาเสือชั้นที่3นะครับที่นี่ก็มีจุดเดียวเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นในส่วนของตัวกัปตันเงาลวงตานะครับที่ทั้งเวลแรงและก็ของดีครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวที่ราบอู่หลงชั้นที่2นะครับจุดนี้นี่ก็คือหลายๆคนไม่เคยมาฟาร์มกันนะครับจะเป็นจุดที่ค่อนข้างของเยอะและก็คือจะเป็นจุดตัวของซามูไรทองคำนะครับมี5ตัวแล้วก็ลูกน้องจำนวนมากเวลแรงจัดๆเลยครับผม แล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบริเวณด้านบนนะครับตรงนักสู้ทองคำนะครับจุดนี้ก็ประมาณ 5-6 ตัวเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับลูกน้องจำนวนมากบอกเลยว่าถ้าใครฆ่าไวนี่ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้ง EXP เลยด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวอีกหนึ่งจุดนะครับที่ราบอูหลงนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ประมาณ5ตัวเช่นเดียวกันนะครับที่มีโจรป่านะครับที่เอาไว้สำหรับ ฟาร์มตรงแก๊งหมาป่าเนี่ยนะตรงนี้คือเวลไวมากๆครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนที่ราบสูงอูหลงนะครับตัวต้นคลิปเลยที่ผม อัดวิดีโอนะครับก็คือจุดนี้นะครับเป็นจุด elite ล้วนเลยจุดนี้เนี่ยจะ EXP ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเงินเพียบแน่นอนครับเพราะว่า elite เต็มๆเลยครับประมาณ7ตัวนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับของ map ที่ราบสูงอูหลงนะครับก็คือจะเป็นตัวของนินจา นะครับรัตติกานะครับจุดนี้ก็คือประมาณ 7-8 ตัวเหมือนกันเยอะมากๆเลยแล้วก็ EXP ดีจัดๆเลยครับดีขนาดไหนเลยครับก็ต้องบอกเลยว่าจุดนี้นี่ศึกแย่งชิงประจำเซิร์ฟ2นะครับก็ที่1เซิร์ฟเวอร์นะครับอย่างคุณฮาเซลนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับก็คือจองเลยคือแบบว่าใครเข้ามานี่เชือดเลยแล้วก็ดูความแรงของเขานะครับหมอนเลือด 480,000 นะครับยิงโป้งเดียวตายไปเลยครับผมโหดจัดๆครับคนนี้ เอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว วิธีการบริหาร การเงินกันบ้างนะครับในเมื่อคุณรู้จุดต่างๆดีๆแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนไปดูเคล็ดลับนะครับในการทำให้เงินมันมากขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าการแยกส่วนครับถ้าเกิดคุณตั้ง auto แยกไว้เนี่ยมันจะทำให้เราได้เงินน้อยลงนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเหรียญยุทธภพจริงๆเนี่ยผมจะนำให้ติ๊กถูกตรงนี้ออกไปนะเพื่อไม่ให้เราทำการย่อยอุปกรณ์อัตโนมัติปกติคุณจะย่อยของม่วง ของแดงขึ้นไปใช่ไหมของส้มใช่ไหมเพื่อให้เราได้วัตถุดิบในการ craft แต่ว่ารอบนี้เราจะเอาแต่ตังค์นะครับทางนั้นเนี่ยเราจะทำการ ไม่ปิดมันนะครับแล้วก็ ปล่อยมันขายอย่างเดียวเอาล่ะเดี๋ยวมาลองจับเวลากันสักหน่อยดีกว่าว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเอาล่ะนี่คือหลังจากที่เราได้เงินครั้งแรกนะครับเราจับเวลากันไปเลยนะครับ ยาวๆนะครับว่า หลังจากที่เราได้เงินครั้งแรกเนี่ยก็คือมันขายของเรียบร้อยเนี่ยกว่ามันจะเก็บ จนกว่ากระเป๋ามันจะเต็มอีกรอบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ซึ่งเราจะพอประมาณการได้ครับว่า เงินที่เราจะได้เนี่ยในต่อนาทีเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูแบบเรียลไทม์ไปเลยว่าอันนี้ผมลองฟาร์มอยู่นินจาเลติกาแล้วกันเนาะที่เป็นที่ดีที่สุดแล้วกันในที่เวลนะแต่ว่าสำหรับผมค่อนข้างที่จะอ่อนนะผมตีไม่แรงนะครับเอาล่ะของใกล้เต็มแล้วครับเรียบร้อยครับใช้เวลาไปเพียง31วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งคุณจะเห็นเลยว่าโหมันไวมากนะแป๊บเดียว 30 วินะครับตีไปประมาณสัก 600 แล้วกันเราได้เงินเด้งกระเป๋าเต็มแล้ว1รอบคราวนี้เดี๋ยวมาลองคำนวณกันคร่าวๆนะว่าประมาณเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนาทีละ 1,200 นะครับ คูณ 60 นาทีไปชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วคูณ 24 ชั่วโมงแปลว่าคุณฟาร์มที่นี่นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ย้ายที่ไปไหนเลย 24 ชั่วโมงคุณจะได้เหรียญยุทธภพ นะครับสูงถึง 1.72M นะครับ ต่อวันนะครับเรียกว่ามหาศาลมากๆคือแบบโหวันหนึ่งเกือบ 2M เลยเหรอบางคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเหรียญยุทธภพเนี่ยมันสามารถที่จะหาได้ง่ายขนาดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยิ่งปิดมอนได้ไวนะครับก็ยิ่งได้เยอะหรือเร็วกว่านี้มากกว่าอีกนะครับ และหากว่าใครเนี่ยอยากจะได้เงินเพิ่มเติมอีกนะครับก็สามารถทำการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆเพิ่มไปอีกได้นะครับเช่นการขายด่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าการขายธรรมดาแบบตั้งค่าแบบนี้เนี่ยมันยังได้เงินไม่ทันใจเราย่อยของแดงเลยครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งบอกเลยว่า รับประกันได้เลยว่าเงินเนี่ยสามารถทำได้สูงมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆที่ผมพอจะ รวบรวมมาให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวช่วยในการให้เราได้เหรียญยุทธภพเยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับในเกมเช่นถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มมอน elite มาเยอะๆหรือคุณฟาร์มมอนมาเยอะๆเนี่ยมันจะให้ ตัวของกล่องนะครับสำหรับสุ่มในช่วงเลเวลต่างๆซึ่งกล่องพวกนี้นะครับเวลาเปิดเนี่ยก็จะได้อุปกรณ์จำนวนมากนะครับซึ่งคุณสามารถจะเอาไปขายได้ เหรียญยุทธภพเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงของแร่ต่างๆที่เอาไว้ขายใน ตลาดก็ได้รวมไปถึงตัวช่วยต่างๆนะครับประเภท buff นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของตัว buff เซียนนะครับที่จะทำให้เราได้ฉายานะครับที่เราได้เหรียญยุทธภพเยอะขึ้นนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวช่วยนะครับเช่นหินแฟชั่นต่างๆเนี่ยที่จะมี การใช้หินที่เอาไว้เพิ่ม option ที่เอาไว้สำหรับเพิ่ม ตัวของเหรียญยุทธภพโดยตรงด้วยซึ่งจะมาในอีเวนท์ที่เรียกว่าอีเวนต์สุดสัปดาห์นะครับก็จะมีให้สุ่ม ตรงนี้นะครับในราคาลึกลับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้เหรียญยุทธโดยตรงเนี่ยก็สามารถหาเหรียญครบสลึงตรงนี้นะครับที่เป็นเหรียญยุทธเนี่ยเอาไปใส่กันได้ใส่ครบนี่บอกเลยว่าจากเดิมเนี่ยที่คุณขายไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้มากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าเวลาใส่หินเนี่ย มันจะไปคูณตรงนี้ครับมันจะไปคูณตัวเปอร์เซ็นต์ด้านหลังเนี่ยของเรามีอยู่ 85% ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรายัดหินเข้าไปเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับเอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่พี่เรนพอจะสรุปมาให้ได้นะครับก่อนไปเนี่ยยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับ ข้อมูลตรงนี้นะเนื่องจากว่าเข้าใจแล้วว่าเป็นข้อมูลเรื่องการเงินเนาะแล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่าการที่ผมมาสอนเทคนิคเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้ ค่าเงินหรือตัวของเหรียญยุทธเนี่ยที่เคยขายได้ในราคาสูงๆเนี่ย มันจะราคาลงแน่นอนเนื่องจากว่า ถ้าคนทำพร้อมกันหลายๆคนเนี่ย ตัวเหรียญยุทธภพเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบเยอะขึ้นส่งผลให้คนเนี่ยไม่ได้อยากได้เหรียญยุทธภพมากแล้วเพราะว่าสามารถหาได้เองได้นะครับก็ยังไงพี่เรนขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะกว่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่า ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่ ID เดียวนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีสัก 3 ID 4 ID แล้วก็โอนเงินให้กันเนี่ยบอกเลยว่า เยอะมากกว่านี้หลายเท่าตัวนะครับ โอเค ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้พี่เดนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ